สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกครับนะครับ จบปัญหาน้ำสนิมดินแข็ง เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับเจ้าของแปลงนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวกันเลย
ครับ สวัสดีครับ ผมนิรันดร์บุรากรอยู่บ้านบึงบัวอำเภอวชิระบารมีจังหวัดพิจิตรครับ
ทำนากี่ไร่
ทำนา11ไร่ครับ
ผืนนี้
ครับผม
ที่เราเห็นเขียวๆสวยๆ
ใช่ครับ
รอบนี้ลงข้าวอะไรครับ
61ครับกขครับ
61นะครับ พาเรามาอยู่ท้ายสุดของแปลงเลยทำไมพาเรามาตรงนี้
ตรงนี้ดินมันแน่นครับ
ดินมันแน่น
ครับ
มีปัญหาสภาพดินยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ดิน เมื่อก่อนนี่คือ การแน่นนี่รถไถก็ปั่นแทบจะไม่เข้าเอาแบบแข็งๆเลยแหละ
อ๋อดินแน่นดินแข็ง
ครับ ปั่นก็ยังเป็นก้อนๆทีนี้พอเรามา ใช้ตอนแรกใช้บราวน์ก่อน แล้วก็ พอมีโฟซอยก็ใช้โฟซอย ความแตกต่างของดินก็คือดินเราจะฟูขึ้น ข้าวโตไวครับ เขียวทนเขียวนาน
แล้วก็ ไม่ได้ขึ้นแน่นแบบนี้แต่ก่อน
ไม่ได้ขึ้นไม่ได้แตกกอแบบนี้ครับเพราะว่าดินมันแน่นมัน
อันนี้แบบสมบูรณ์มากเลยครับท่านผู้ชมเขียวสวยแต่กอแน่น
แล้ว ใช้น้ำบาดาลด้วยครับ
โอ้ใช้น้ำบาดาลด้วย
มันเป็น ใช่ครับ
มีปัญหาอะไร
น้ำสนิม
น้ำสนิมไปกันใหญ่เลย
ครับ ใช่ครับ
<laughs> นะครับ
เลยมันทำให้ข้าวโตช้า
นะครับแล้วรอบนี้พอเอาโฟซอยมาใช้เป็นไง
ดีตั้งแต่เริ่มเลยครับอาจารย์ สุดยอดเลยคือข้าวรีบโตโตไวต้นอวบแข็งแรงอ่ะเขียวตั้งแต่ แรกเกิดเลยไง <laughs> เขียวสดชื่นเลย
ใช้คำว่ารีบโตเลยนะ
ใช่ครับ
ใช้โฟซอยไปกี่ครั้ง
ใช้โฟซอยคุมเลนแล้วก็มาฉีดตอนข้าวได้15 วันครั้ง
นะครับใช้ไป2ครั้ง
ครับ
จากนั้นก็ฉีดพ่นโฟทีตามปกติ
ใช่ครับ
รวมๆแล้ว ฉีดพ่นโฟทีไปกี่ครั้งละ
4 ครั้ง
4ครั้ง
ครับ
นะครับอันนี้ถือว่า พี่นิรันดร์ได้เอาโฟซอยมาช่วยในเรื่องของสภาพดินกับสภาพน้ำสนิมนั่นแหละ
ครับ ครับ
นะครับ มีความประทับใจมากน้อยแค่ไหน
สุดยอดเลยครับ
สุดยอดเลย
ครับ
ยิ่งคู่กันแบบนี้
โอ้โห
โอ้โหทั้งโฟทีโฟซอย
ใช่ครับลดปุ๋ยครับ เพราะใช้ปุ๋ยแค่3 ลูกครับ
ฮะ
ใช้ปุ๋ย3 ลูก
นา11ไร่
ครับ
ใช้ปุ๋ย3ลูก
<laughs> ปุ๋ยแพงด้วยตอนนี้ก็3 ลูกได้ขนาดนี้โอเคเลยครับข้าว
โอ้โหท่านผู้ชมดูนะฮะนา11ไร่ใช้ปุ๋ยแค่3ลูก
ครับ
แต่เขียวแต่กอเหมือนใส่ปุ๋ยเยอะเลย
ใช่
โอ้โหแล้วยาฆ่าแมลง
ไม่ใช้ครับ ใช้โปรตีนอย่างเดียวใช่
ไม่ได้ใช้อีก <laughs> นะก็เท่าที่ดูนี่ไม่ได้เป็นโรคเป็นอะไรเลยนะฮะท่านผู้ชม
ครับ
ถือว่าเยี่ยมไหม
เยี่ยมครับ
แบบนี้จะใช้ต่อไปไหม
ใช้ต่อครับ
มีคนมาเห็นแปลงนาข้าวของเราเป็นไงบ้าง
มีแต่คนถามว่า โอ้โห ใช้อะไรถึงข้าวโตไว เขียวทนเขียวนาน
นะครับ
เพราะว่าเห็นเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยอยู่แล้ว
แน่นอนว่า เห็นว่าเราใส่ปุ๋ยน้อย
ใช่
นะครับแล้วก็เคมีก็ไม่ได้ฉีด
ใช่
โอ้โหนะครับสุดยอดเลย11ไร่ตั้งแต่รู้จัก 4T มาเนี่ยก่อนหน้านั้นที่ยังไม่ได้ใช้โฟซอยเนี่ยทำข้าวได้เท่าไหร่ฮะ
ก่อนหน้าที่ยังไม่ได้ใช้โฟทีก็ 5-6 ตันฮะต่อไร่
11 ไร่นะ
ต่อ11 ไร่นะ
11 ไร่นะแล้วพอมารู้จัก
ครับ
4Tree
รอบที่แล้วได้11 ตัน
11 ตัน
ครับ
เสมอหน้าเลย
ใช่ครับ
แล้วก็ต้นทุนก็ลด
ใช่ครับ
แบบนี้พอมีโฟซอยด้วย คิดว่าจะได้ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นแน่นอนอาจารย์
<laughs> เอาใจช่วยครับ ขอให้พี่นิรันดร์ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตแบบนี้ไปตลอด เป็นตัวอย่างที่ดีครับสำหรับการแก้ปัญหาเรื่องของน้ำสนิม
ครับ
เพราะเอาน้ำบาดาลมาใช้
ใช่ครับ
แล้วก็เรื่องของดินแข็งด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่นิรันดร์ครับแชร์ประสบการณ์ให้กับพวกเราได้ยินได้ฟังกันนะครับ
ใช่
วันนี้ผมณัฐพงศ์คนทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ